โอเคครับ ก็ใน EP นี้เนาะจะเป็น part ของเหรียญพระราหูเนาะเหรียญหล่อราหู เนื้อระฆังเก่า ก็จะใช้เป็นระฆังเก่าที่แตกเนาะมาหล่อหลอมเป็นองค์พระเนาะ จัดสร้างทั้งหมด 3,000 องค์ โอเคเดี๋ยว จัดสร้างในปี 2537 เนาะอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นสิริวัฒน์เนาะโอเคเราขออนุญาตหยิบผ้ามาเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับเนื้อเงินเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อนวะเนาะเป็นพิมพ์เดียวกันเลย ตัวบนดวงจันทร์เนี่ยจะมีต่อโค้ดตัวหัง1ตัวเนาะ แล้วก็จะมีการรันเลขเลยตั้งแต่1ถึง 3,000 เนี่ยบริเวณด้าน ขอบเสมาเนาะด้านหลังบริเวณขวามือเราขอบเสมาจะมีการตอกเลขแล้วก็บริเวณอื่นๆก็ไม่ได้มีการตอกโค้ดแล้วนะสำหรับเนื้อเนี้ยไม่ได้มีกรรมการนะเพราะว่ากรรมการอยู่ในชุด นวโลหะพิเศษไปแล้วโอเคขออนุญาตหยิบอีกองค์หนึ่งเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่อีกองค์หนึ่งก็ประมาณนี้นะต่อโค้ดตัวหังบนดวงจันทร์1ตัวแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีการรันเลข1ถึง 3,000 เนาะโอเคก็ ขออนุญาตวางซึบ นี่ เดี๋ยวขอแจ้งอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเป็นเนื้อระฆัง ซึ่งระฆังที่ใช้เนี่ยจะเป็นระฆังอาถรรพ์เนาะก็คือระฆังที่มันแตกที่มันหักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนำมาหล่อหลอมเป็นองค์พระเนาะ ก็จัดสร้างทั้งหมด 3,000 องค์ ผิวพรรณวรรณะแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างองค์นี้เอาองค์เนี้ยเจ้าของเก่าอาจจะเก็บไม่ดีก็ได้แล้วว่าองค์นี้อาจจะเก็บดีก็ได้ขึ้นอยู่กับ ผิวพรรณวรรณะของวัตถุมงคลแต่ละองค์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาเนาะว่าเก็บรักษาแบบไหนอย่างองค์เนี้ยมีการเลี่ยมมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีผิวเดิมที่คงเดิมเนาะ องค์นี้ก็อยู่ในกล่องเดิมพร้อมใส่ซีลก็จะมีผิวที่เดิมไม่ได้มีแบบสนิมเขียวหรือว่าสนิมขาวแต่อย่างใดเนาะ โอเคก็สำหรับ EP นี้ก็ สำเร็จลุล่วงด้วยดีเนาะเดี๋ยวขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันนะครับก็เดี๋ยว เรามาติดตาม EP ถัดๆไปเนาะสำหรับ EP นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอเคครับสวัสดีครับ